สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ได้เลยค่ะท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะเพราะนี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีมีนท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะท่านใดที่เข้ามารับฟังเป็นครั้งแรกหากท่านเกิดในลัคนามีนท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะชาวราศีมีนทุกท่านคะในช่วงวันที่ 1-15 กันยายน ปี 2566 ดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้างหากท่านคาดหวังสิ่งใดแล้วท่านจะสมหวังหรือไม่ได้มาไหมในช่วงระยะเวลานี้และที่สำคัญท่านจะมีโชคมีลาภหรือเปล่านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะบอกการงานการเงินสุขภาพความรักให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้าและจะบอกด้วยนะคะว่าท่านสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้หรือไม่ในช่วงระยะเวลานี้เรามาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกช่วงนี้ท่านจะมีการจบจากอีกอย่างเพื่อเริ่มทำอีกอย่างค่ะมีการจบจากงานเก่าโปรเจกต์เก่าเริ่มต้นทำโปรเจกต์ใหม่บางท่านจะมีการจบจากสัญญาเดิมต่อสัญญาใหม่อาจจะเป็นกับเจ้าเดิมหรือว่าเจ้าใหม่นะคะช่วงนี้ท่านมีดวงจะได้ทำอะไรใหม่ๆด้วยนะคะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาให้ท่านได้รับผิดชอบเกิดสิ่งใหม่ๆเป็นช่วงที่งานยังคงยุ่งและยังคงวุ่นวายอยู่งานของท่านจะเพิ่มมากขึ้นข้อนี้ชัดเจนมากมีดวงได้สัมผัสกับสิ่งแปลกใหม่ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถนัดและไม่คุ้นชินมากนักมีการเดินทางไปนั่นมานี่บ่อยเพิ่มมากขึ้นช่วงนี้ท่านเดินทางบ่อยทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวค่ะและจะมีอะไรให้ท่านได้ทำอยู่ตลอดเวลานะคะคนรอบข้างจะมองว่าท่านนั้นค่อนข้างที่จะบ้างานไม่ค่อยมีเวลาได้พูดคุยหรือว่าสุงสิงกับคนรอบข้างมากนักบางท่านวันหยุดก็แทบจะไม่ได้หยุดต้องทำงานล่วงเวลาสำหรับวันธรรมดาวันหยุดก็ต้องทำนั่นทำนี่ที่สำคัญจะมีงานแทรกงานเร่งงานด่วนเข้ามาค่อนข้างที่จะบ่อยพอสมควรบางท่านรับงานพิเศษควบคู่กับงานประจำช่วงนี้เรียกได้ว่าเหนื่อยคูณ2กันเลยทีเดียวยุ่งตั้งแต่เช้ายันค่ำมืดดึกดื่นว่างจากงานประจำก็ต้องต่อด้วยงานพิเศษทันทีนั่นเองนะคะช่วงนี้จะมีงานให้ท่านได้รับผิดชอบมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปคนเดียวรับผิดชอบหลายอย่างในเวลาเดียวกันมีดวงได้ช่วยเหลืองานของคนอื่นช่วงนี้ท่านผลงานโดดเด่นนะคะชาวราศีมีนผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ใจและจะคอยช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมผลักดันและคอยให้โอกาส ท่านจะมีคนคอยหนุนหลัง support ค่ะ ช่วงนี้คนรอบข้างเมตตาช่วยเหลือดี หากท่านติดขัดมีปัญหานะคะ ท่านนึกถึงใครให้เอ่ยปากขอความช่วยเหลือนะคะ จะสำเร็จ มีปัญหาอย่านิ่งอย่าเงียบ ให้เอ่ยปากขอความช่วยเหลือ หากท่านกำลังยื่นเอกสารที่สำคัญทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว ท่านก็จะมีคนคอยให้คำแนะนำคอยเป็นที่ปรึกษาตามเรื่องให้ เป็นช่วงที่การงานถือว่าราบรื่นขึ้น ไม่ค่อยจะติดขัดมาก เหมือนช่วงที่ผ่านมานั่นเองนะคะ การติดต่อประสานงานก็ราบรื่นขึ้น เป็นช่วงที่ท่านจะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตาค่ะ ช่วงนี้ท่านจะใช้ความคิดเยอะพอสมควร ทำงานไปแก้ไขกับปัญหาไป มีดวงได้แก้ไขงานที่คนอื่นทำผิดพลาด จะได้ออกทำงานนอกสถานที่ ข้อดีนะคะ ช่วงนี้หากมีอุปสรรคและปัญหาเกิดขึ้น ท่านจะแก้ไขได้ และหากท่านแก้ไขไม่ได้ ก็จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยนะคะ สิ่งที่สำคัญคือช่วงนี้ขอให้ท่านมีสติและมีสมาธิในการทำงานให้มากๆ ใจเย็นๆ อย่าใจร้อนวู่วามเด็ดขาด ควบคุมอารมณ์ของท่านให้ดีๆ เพราะช่วงนี้นะคะ คนรอบข้างมักจะทำให้ท่านหงุดหงิดอึดอัดลำบากใจ คอยสร้างปัญหาให้ท่านนั้นต้องตามแก้ไข ทำให้ท่านต้องวิตกกังวล แต่ว่าโดยรวมแล้วท่านสามารถแก้ไขได้นะคะ ช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะเหนื่อยพอสมควรนะคะ พยายามหาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายบ้าง สร้างพลังบวกให้กับตัวเองแล้วท่านจะดีขึ้น เพราะว่าบางวันเรี่ยวแรงถดถอย เหนื่อยท้อล้า วิตกกังวล หากท่านได้รีแลกซ์ผ่อนคลายท่านจะดีขึ้นทันตาเลยทีเดียวค่ะ ท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์นะคะ ช่วงนี้ท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามา จะมีคนใหม่ๆเข้ามาจ้างงาน และบางครั้งงานที่เข้ามาจะเป็นงานแก้งานซ่อม ยังไงก็ดูงานให้ดีๆนะคะ จะรับงานในช่วงนี้จะได้ไม่เสียความรู้สึกนั่นเองค่ะ เพราะว่าท่านมีโอกาสเจองานที่แอบซ่อนมาด้วยปัญหา ดูภายนอกเหมือนจะง่าย แต่พอลงมือ ทำนั้นกลับยากกว่าท่านคิดนั่นเองนะคะ มาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะ ช่วงนี้การเงินของท่านค่อนข้างดีกว่าช่วงที่ผ่านมา ท่านจะไม่ค่อยเครียดเรื่องการเงินมากนัก ถือว่าหายใจหายคอได้โล่งขึ้นสำหรับเรื่องเงินเงินทองทอง หากการเงินของท่านเป็นเงินหมุน ช่วงนี้ท่านก็จะหมุนเงินได้คล่องขึ้น การเงินของชาวราศีมีนจะอยู่ในช่วงลักษณะได้มาจ่ายไป แต่ว่าท่านจะสามารถผ่อนชำระหนี้สินต่างๆที่ท่านมีอยู่ได้สบายมากเลยทีเดียวเรียกได้ว่ามีกำลังในการผ่อนชำระหนี้สิน หากท่านกำลังเครียดและกำลังวิตกกังวลนะคะ กลัวจะไม่มีเงินให้ใช้จ่ายขอบอกตรงนี้เลยนะคะว่ายังไงท่านก็รอดค่ะ เพราะท่านมีดวงจะได้เงินพิเศษจากบางสิ่งบางอย่าง ขาดเงินจะมีเหตุให้ท่านได้เงิน ท่านจะมีวิธีหาเงินมาใช้จ่ายจนได้ ช่วงนี้นะคะ ชาวราศีมีนเรียกได้ว่า หาเงินเก่งใช้สมองเก่งท่านจะหาเงินมาจนได้จะมีช่องทางให้ท่านนั้นได้หาเงินค่ะและท่านมีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ด้วยนะคะบางท่านหากพื้นฐานดวงดีๆท่านก็มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแต่จะได้ไม่มากนะคะและโชคลาภจากตรงนี้ไม่ได้มีกันทุกคนขอให้ท่านมีสติในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงและขอให้ท่านมีสติในการใช้เงินให้มากๆช่วงนี้ท่านใช้เงินเก่งเพราะว่าช่วงนี้ ท่านจะมีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้นและเป็นรายจ่ายที่ท่านจำเป็นต้องจ่ายไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ช่วงที่ผ่านมาหากท่านตั้งใจที่จะซื้ออะไรในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะได้นะคะมีดวงได้ซื้อของชิ้นใหม่ที่ท่านอยากได้มีดวงได้ซื้อของชิ้นใหม่เข้าบ้านด้วยเป็นช่วงที่รายจ่ายค่อนข้างที่จะเยอะและจุกจิกรายจ่ายจะมีมาอย่างต่อเนื่องหมดเงินไปกับการเดินทางไปนั่นมานี่เยอะขึ้นอยากให้เงินใครหรือว่าอยากจะช่วยเหลือใครท่านก็จะได้ช่วยเป็นช่วงที่ท่านจะหมดเงินไปกับการสนองกิเลสตัณหาของตัวท่านเองค่อนข้างที่จะเยอะช่วงนี้อยากกินได้กินอยากกินได้ใช้อยากใช้ได้ใช้นะคะกราบขออภัยล่วงหน้านะคะพูดติดขัดบ้าง ขออภัยล่วงหน้าอย่างสูงค่ะ บางท่านช่วงนี้จะได้ซื้อกระเป๋ารองเท้าได้เสริมสวยเสริมหล่อเพื่อที่ว่าจะให้ดูดีเหมาะสมกับงานที่ท่านทำนั่นเองนะคะยังไงก็อย่าใช้จ่ายจนเพลินนะคะเพราะว่าช่วงนี้รายจ่ายที่ท่านไม่ทราบล่วงหน้าจะเข้ามาค่อนข้างบ่อยระมัดระวังการสื่อสารผิดพลาดด้วยนะคะท่านพูดอีกอย่างคนฟังแปลเป็นอีกอย่างระวังคนจะเข้าใจผิดในคำพูดบางครั้งท่านพูดเล่นแต่เขาไม่คิดว่าท่านพูดเล่นอย่าเผลอไปพูดอะไรกับใครง่ายๆนี่คือหนึ่งข้อที่ท่านจะต้องระมัดระวังให้มากๆและอย่าเผลอไปเล่าหรือระบายความในใจต่างๆ ให้คนอื่นได้รับรู้นะคะอย่าไประบายให้ใครฟังอย่าไปเล่าอะไรให้ใครฟังระวังเขาจะนำไปบอกต่อความลับจะถูกเปิดเผยช่วงนี้ท่านอย่าไว้ใจใครมากให้ไว้ใจตัวเองนะคะอย่าเผลอไปเล่าเด็ดขาดไม่เช่นนั้นความเดือดร้อนจะตามมาเกิดจากสิ่งที่ท่านนั้นคิดว่าไว้ใจเขามากจนเกินไปนั่นเองค่ะมาที่ความรักของท่านกันบ้างคนโสดช่วงนี้ความรักของท่านโดดเด่นมีเสน่ห์และเนื้อหอมขึ้นอยู่กับว่าท่านจะเปิดใจอยากมีคนคุยหรือไม่เท่านั้นเองนะคะส่วนท่านใดที่มีคู่หรือว่ามีครอบครัวแล้วช่วงนี้ท่านอาจจะมีความรู้สึกว่าอึดอัดใจกับคู่ครองอยู่บ้างเพราะว่าเขาจะคอยตามติดท่านไปไหนเขาจะตามไปด้วยนอกนั้นไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงรักใคร่กันดีสามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้แต่ว่าบางครั้งก็อย่าถือสาหาความ คู่ครองมากนักอะไรที่ปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่านนะคะ หากเขาพูดจาไม่เข้าหูบ้างทำอะไรที่ขัดหูขัดตาบ้าง ก็ปล่อยผ่าน พยายามอย่าทะเลาะเบาะแว้งในช่วงระยะเวลานี้ ให้เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันค่ะ มาที่สุขภาพของท่านกันบ้าง ช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังเป็นหวัดและติดเชื้อต่างๆได้ง่ายมาก ระวังนะคะโรคประจำตัวต่างๆที่ท่านเป็นอยู่จะกำเริบ ระวังความดันกำเริบและภูมิแพ้ต่างๆที่ท่านเป็นอยู่จะกำเริบ มาที่การทำบุญของท่านกันบ้างค่ะ ช่วงนี้หากท่านมีโอกาสได้ทำบุญนะคะ แนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับโรงพยาบาลการศึกษา ช่วยเหลือคนที่ลำบากค่ะ เช่นคนชราเด็กคนพิการ คนที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ หรือหากท่านสะดวกที่จะทำบุญในรูปแบบใด ท่านสามารถทำได้เลยนะคะ ขอให้ชาวราศีมีนทุกท่านโชคดีมีความสุข ให้ชีวิตราบรื่น อย่าได้มีอุปสรรคใดๆเข้ามา ให้พบเจอแต่คนรักและเมตตากราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ